I won't give up 'cause there will be a day we'll meet again.
โอ้ย เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับ PooruHE นะครับครับในวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Dragonball dokkan battle นะครับผม ก็จะเรียกก็เล่นเลยมาสุ่มดีกว่าเนาะ ช่วงนี้มีกิจกรรมครบรอบ5ปีซึ่งก็จะแจกเพชรเยอะมากแล้วผมไปรับมาในช่องจดหมายผมไม่รู้หรือว่า ผมไม่เข้านานหรือว่ามันยังไงนะมันแจกเท่าไหร่ผมไม่รู้นะจำนวนมันนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากหรอกผมเข้ามาก็รับ
เข้ามุกก็รับ
ได้มาที่276เพชรก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเป็นร้อนในนะครับก็ เจ็บโอเคเดี๋ยวไปดูที่ summon กันเลย ก็จะมีเป็นทางด้านของตู้ โกจิต้าใช่ปะผมเห็นเขาเรียกกันอย่างเงี้ยเพื่อนบอกมานะผมก็ไม่รู้อะ ตัวนี้มั้ง แล้วก็มี เบจิโต้ว้าว เดี๋ยวไปดูในตู้มีตัวอะไรบ้างนะ ตัวนี้มันเป็นระดับ LR โอ้โหคือร่างสุดยอดมันใช่ปะมันค่อยๆเปลี่ยนท่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเลื่อนอีกฝั่ง ตัวโอ้ตัวนี้มีลูกด้วยเหรอไม่ใช่เมียมันปะ อะไรไม่รู้ นี่ชื่อเซลไหม ตัวนี้ก็ นั่นแหละโงกุล อะไรโบลี่เนี่ยลิงแดงอย่างเงี้ยผมเริ่มฉลาดแล้วใช่ปะ แมงเม่น โอเคแมงเม่นในช่างมันเนี่ยแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเค ผมจะมาสุ่มตู้นี้ก่อนแล้วกันเนาะตู้โกจิต้าเดี๋ยวก่อน step หนึ่งใช่ไหม30เพชรไปจัดไป go summon นะครับผม รอมันโหลดรอมันโหลด มินมาแล้วอุ้ยอุ้ยเพื่อนมาสองคนแล้วมันหมายความว่ายังไง แล้วมันยังไงแล้วมันยังไง ห้า อันนี้มันต้องเบ่งปะโอ้มันเบ่งด้วยว่ะ โลกแตกกันไปข้างหนึ่ง ตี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  ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จัก อุ้ย โอ้โหไอ้อ้วนอ้วน ฟรีเซอร์ใช่ไหม โอ้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้โห
โอ้โห
จะอ้วก ตัวหัวโล้นนี่ครับเอ้ย อันนี้ อะไร ตัวเก่าใช่ไหม SSR นะผมก็ไม่รู้อะน่าจะเป็นตัวเก่านะ ก็เกลือไปนะครับรอบแรกนะครับก็ ไม่เป็นไรครับคนมันรวยครับจัดอีกวันตีดีครับไป อุ้ยมาเยอะอุ้มผู้สาวมาด้วยอ่ะ
君の虜にな。
ดูดิ นี่ ไป มึงก็เบ่งนะเบ่งไปเถอะไอเวน อุ้ยตกใจว่าไอ้เหี้ย อุ้ย ติดติดติด ตึงเฮ้ยนี่มันไอตัวที่อยู่นี่ไอเม่นแต่มันไม่ใช่แต่ โอ้สกปรก
โอ้สกปรก
โอ้ ตัวอะไรเนี่ย นี่ไอ อะไรนาแม็ก นี่ไอเซล ไอแก ตัวอะไร โมกุลโอ้โหเป็นระดับขี้เกลือได้
I be that young rapping dude, might just trap with you.
โอ้ my god เฮ้ยผม ได้ LR
Coming with the thunder, baby, might just tap with you.
ว้าว เฮ้ย
I roll out in the morning
ได้อีกตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ย
with that honey,
อันนี้เป็นระดับอะไร
all black,
โอ้ระดับขี้เกลือนี่ไง
party type, and it's on tonight.
โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มให้มันครบ10ตัวนะเราก็จะไปเปิดอีกตู้นะเดี๋ยวไปดูหนึ่ง เนี่ยมันมีตู้เนี้ย ตู้ไหนวะ ที่มันต้องใช้ตั๋วเปิดอะ ไม่ใช่อะไม่ใช่ตู้นี้ นี่ไหนอะอันนี้เหรอ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ช่างกันเถอะสุ่มๆไปก่อน จัดต่ออีกดิ รออะไร จังหวะนี้ผมจะได้ตัวหน้าตู้อะแต่ผมได้ตัว LR มาแล้วนะ1ตัว ก็ค่อนข้างดีนะ โอ้โหสัตว์ประหลาด2ตัว ฮ่า โอ้โหอย่างนี้รอบเดียวแน่นอนเฮ้ยมันเบ่ง2รอบว่ะ ตูม ติดติดติดตัวอะไรเนี่ย คุริลิน ใครก็ไม่รู้อะไม่รู้จัก โอ้สกปรก
สกปรก
โอ้โหอะไรตัวอะไรเนี่ยผมไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ ตัวหุ่นยนต์ใช่ไหม SR ตัวอะไรอะ SR อีกแล้วยมทูตเหรอ โอ้ยเม่นมึงอีกแกไม่เอาอะ ผู้หญิงผู้หญิง17 18ได้มั้งผมจำไม่ได้ สามตา เฮ้ยตัวนี้ตัว อะไรอะ SSR มันเป็นระดับขี้เกลือ เนี่ยตัวทองอะไรเนี่ยดราก้อนอะไรเนี่ย กวนเฮ้ยที่สุ่มฟรี1ครั้งป่ะสุ่มฟรี โอเคตู้นี้คงต้องพอแค่นี้แหละยังถึงมันถึงสุ่มฟรีนะเนี่ยได้มาตัวเดียวอะทุกคนเลยไม่มีดวงเลยเฮ้ย เบจิต้าเพื่อนรักมาด้วย เฮ้ยมันแปลงร่างอยู่แปลงร่างอยู่แบ่งไปดิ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  แบ่งแค่เนี้ย ฝรั่งไม่ต้องแบ่งอีซัด โอ้บักล้น ตัวอะไรอะ โอ้นี่ อะไรผมไม่รู้จัก ตัวนี้อาจจะเท่ก็ได้นะ ตัวอะไรเนี่ย รอก่อนนักดาบซามูไร SR โอ้โหโอ้โหอ้วน โอ้ยหนู โอ้โห คางคก อุ้ยตัวผู้หญิงตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยตัวเดิมเลยอะแต่มันคนละท่าอุ้ย เวจิต้าใช่ไหม SSR โอ้ระดับขี้เกลือ โอเคโอ้โหใช้เพชรเยอะมาก50เพชรเลย แล้วมันเอาการ์ดไพ่นั่นอยู่ไหนอะ ใช่ปะ การ์ดไพ่มันอะ โอ้ยมาสุ่มนี่เหรอหรือว่าไงนี่ผมนี่ปะ อะไรวะมีแค่2ใบเองสุ่มมาตั้งหลาย อะไรวะกูงงวะเฮ้ย แล้วให้ขี้เกียจเปิดนี่เหรอ ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวลองสุ่มตัวตู้นี้บ้างนะก่อนตู้อะไรวะ อะไรโกจิต้าอันนี้โกจิต้าใช่ไหม ไม่ใช่นี่โกจิต้า อันนี้มันชื่ออะไรวะช่างมันเถอะชื่ออะไรก็เหมือนกัน สุ่มไปเลย มันต้องออก LR แล้วจังหวะนี้ มา โอ้มาเยอะอยู่นะชุมนุม มึงไม่เป็นสีรุ้งให้กูตื่นเต้นเลย เบ่งไปสักอีกรอบดิเบ่งอีกสักรอบดิ เบ่งอีกสักรอบดิ โอ้ยเป็นร่างอะไรไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ นี่ไงตัวแรกมา SR เป็นเด็ก อุ้ย SSR โอ้แต่มันเป็นระดับขี้เกลือครับ โอ้โหนี่ลูกมึงเนี่ย ผมยังกันเลย ช้าง โอ้โหไม่สบาย โอ้ระดับขี้เกลือมันจะไม่ได้ LR อีกแล้วผมได้มาตัวเดียวเองนะ ตัวนี้อ่ะ โอ้ มันจะไม่ได้จริงๆเหรอ โอ้โหแมงอะไรวะค้างคาวตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่จัง ตัวเดิมปะเนี่ย ระดับขี้เกลือไอ้แกะอะไรวะ เนี่ยตัวเนี่ยมันได้เปิดอ๋อเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะตัวเต็มอ่ะผมขอจัดการตัวแป๊บ อ้าวไม่ต้องจัดการตัวเหรอสุ่มได้เหรอ อ้าวไม่ต้องจัดการตัวเว้ยสุ่มได้เฉย โอ้โหมาคนเดียวอย่างงี้ ย่า มาคนเดียวอย่างงี้มึงไปตายเถอะไอ้ควาย โอ้โหอย่างนี้ไม่น่าจะได้นะกดไปเลย ท้อใจกดไปเลย <laughs> ไอ้ตู้นั้นมันเกลือกับตู้นี้อีกอะ เฮ้ยตู้นี้มันกูทุย ตู้นี้มันเกลือกับตู้นั้นอีก โอ้โหตัวดำ โอ้ มารัวๆเอ้ย SSR LR ปะ มันเป็นระดับขี้เกลือ อีกสักรอบไป ไป เอ้ย โอ้โหเพื่อนไม่ครบไอสัตว์ มึงมันสกปรก สักรอบไปดิอีกสักรอบไปดิ เออหือ แม่งไม่มีอะไรเลย ตัวอะไรไม่รู้ไอ้แก หัวโล้น ตัวเดิมอีกแก ตัวเดิมอีกแล้วโอ้โหตัวเก่าเลยอะเหมือนตู้นั่นเลยอะ ไม่อยากได้ตัวนี้ โอ้ควายแก่หมดใส่โอ้โหไอเด็กเปรต โอ้สกปรกกว่าเดิมอีก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยมันก็เท่นะแต่มันเป็นระดับขี้เกลือ ไอ้ช่างมันเถอะ นี่ได้สุ่มฟรีแล้วทุกคนไป นี่กูจะได้ตัวเดียวทั้งคลิปเหรอ โอ้ไอ้เมง เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย เฮ้ยมันเปลี่ยนร่างเว้ย เชี่ยมันโคตรเท่ ตัวอะไรอะตัวเล็กก็โอ้โหไปดี เฮ้ย LR ใช่ป่ะที่ผมดูอะใช่ไหมถ้าผมจะผิดนี่ไงโอ้โหเป็นโคตรจับ เฮ้ยเป็นโคตรเท่ผมได้ LR มาแล้วนะอีกหนึ่งใบก็2ใบนะกูก็หลายเสียไปหลายเหมือนกันแหละ แต่ไม่เป็นไร ก็ได้มาแล้ว2ใบก็ยังดีนะ ตู้ละใบนะกู อีกละใบไปดิโอ้โลภโลภโลภไง SSR อีกแต่มันเป็นระดับขี้เกลือไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหมันตีด้วยอ่ะ SSR โอ้เป็นตัวผู้หญิง ว้าว อะไร ดูดิมันโคตรเท่จริงโอ้โหมันโคตรจ้าบไปเถอะกดย้อนกลับ